สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่องเกษตรนาน้ำคำนะครับผม ในนี้ลูกปลาครับผม เป็นลูกปลาในชุดแรกที่ผมเพาะไป แต่ชุดนี้ผมไม่ได้อัปเดตลงวิดีโอให้ดูครับผม ผมอัปเดต ถ่ายทำวิดีโอการ ผสมเทียมปลาใน สีทอง เป็นการฉีดยาครั้งที่สองครับผม การผสมเทียม นี่ชุดแรกผมผมไม่ได้ทำให้ดู เพื่อ พี่ๆเพื่อนๆสนใจที่จะ ทำเป็นอาชีพเสริมครับผม เราทำ บ่อเล็กๆครับผม บ่อผมไม่ใหญ่ บ่อผม กว้างประมาณสองเมตร ยาวประมาณสิบห้าเมตรครับผม ที่แรกมันเป็นคล้ายๆมันเป็น คือทางน้ำครับผม ทางน้ำมาจากบ่อน้ำ ของ น้า อยู่ที่ข้างฟาร์มเราครับผม แล้วก็เราก็ ปล่อยเป็นคลองน้ำ แล้วก็เราจะไปทำ รูออกอยู่ข้างหลังครับผม เป็น คือทำ รูระบายน้ำครับผม เป็นช่องทางน้ำไหลออก เอาไว้เก็บ น้ำไว้ใช้ หน้าแล้งครับผม แล้วก็ไว้เป็นบ่ออนุบาลลูกปลาเรา ช่วงหน้าแล้งครับผม พื้นที่เล็กๆครับผม แล้วก็ บ่อนี้ประมาณสองหมื่นกว่าตัวครับผม ถ้าขายตัวละบาทก็ อยู่ที่ประมาณสองหมื่นบาทนะผม พื้นที่เล็กๆครับผม ถ้าจะเป็น ทำ ตรงนี้เป็นที่ปลูกข้าวก็ได้อยู่ประมาณกระสอบหนึ่งครับผม ปีหนึ่ง ปีนึงก็กระสอบหนึ่งก็ประมาณยี่สิบกว่ากิโลกระสอบหนึ่งก็ กิโลละแปดบาทครับ ก็คูณไปครับผม แต่นี่ผมขายตัวละ ห้าสิบตังค์ถึงบาท แล้วแต่ไซส์ครับผม ไซส์ประมาณ ไซส์ เท่านิ้วชี้ขึ้นไปก็ผมขายตัวละหนึ่งบาทแล้วครับผม ใครๆเผื่อมีพี่น้องคนไหนสนใจก็ ก็คอย ติดตาม YouTube ช่องเกษตรนาน้ำคำอยู่เรื่อยๆนะครับผม ผมจะอัปโหลด การ เพาะเลี้ยงแล้วก็การผสมเทียมครับผม ตัวนี้ผมให้อาหาร อาหาร นี่เป็นนี่ เป็นลำครับผม ลำผสมปลาป่นครับผม บางวันผมก็ให้ ผักบุ้งครับผม ผักบุ้ง ปลานี้เป็นปลากินพืชครับผม อนุบาลไปประมาณ หนึ่งเดือนก็ น่าจะจับขายได้แล้วครับผม ปลาไซละ ห้าสิบตังค์ถึงหนึ่งบาทครับผม มันก็ใช้ระยะเวลาไม่นานครับผม อย่าลืมกดติดตามกด เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปด้วยครับ วันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ